อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจปะปะดา ปะปะปะเย่เย่แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วๆไป ปะดา ปะปะปะเย่เย่ ความจริงคือเธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ กังวลว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการปะปะดาปะปะปะเย่เย่เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ปะดา ปะปะปะเย่เย่ ยังไงก็ยังจะจริงจังจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน ว่าฉันต้องทำให้ได้ คงมีสักวัน แค่อย่าเพลอไปมีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย ยังไงก็ยังจะยืนยันอยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะดีพออยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกั น ว่าฉันต้องทำให้ได้ คงมีสักวัน แค่อย่าพลาไปมีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย และฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวัน แค่อย่าพลาไปมีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย เธอช่วยรอกันหน่อย เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า
สวัสดีครับสักวันฉันจะดีพอนะครับสำหรับเพลงนี้ก็ เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับตามเสียงคีย์ต้นฉบับเลยนะครับคอร์ด G นะครับ คอร์ด D นะครับ คอร์ด B minor นะครับคอร์ด E minor นะครับกลุ่มของคอร์ดง่ายๆเท่านั้นเองนะครับวนไปวนมานะครับ สำหรับเพลงนี้ก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดง่ายๆเช่นเดิมครับ ฝึกตีคอร์ดแบบนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นนะครับถ้าเราฝึกนับตามตีคอร์ดตามเพลงนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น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 ลงลงขึ้น ขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงนะครับ
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงแต่ที่พอมีก็แค่ทั่วไปลง
ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงนะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้นะครับผม อ่าสำหรับผมครับวุธ กีตาร์มิวสิคก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ